ความน่ารักของช้าง เพราะฉะนั้น จากช้างป่ามาเป็นช้างบ้านนะคะ
ท่านสามารถที่จะนั่งช้างได้นะคะ
ด้วยความน่ารักนะคะสอนโดยธรรมชาติ
แต่ว่าอย่าลืมถ้าเราจะขึ้นที่เกยช้างเท่านั้นค่ะ
ก็นี่แหละค่ะทำให้เราหลงรักช้างนะคะ อายุตั้งแต่ 3 เดือน 4 เดือนจนถึง 60-70 ปี มารวมบุญที่นี่นะคะ มากมายมหาศาลที่นี่ The Land of Elephant นะคะ นี่เลยค่ะ นี่อาเต้นด้วย ช้างน้อยเต้นด้วยนะคะ น่ารักที่สุด
งดงามมากเลยนะคะ
Thank you very much for
ค่ะ
น่ารักมากๆนะคะช้างแต่ละเชือก
everyone. That is very beautiful see.
น่ารักสุดๆ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
ถ่ายรูปนี้ให้หน่อยดี
ค่ะท่านอาจารย์วิชัยเกิดบอกนี่รวมกันตึมมานานมากท่านอาจารย์ฉัตรเอกล่าล้ำนะคะเป็นครูสอนกันตรึมด้วยนะคะเป็นไงคะท่านอาจารย์คะรำกันตรึมมากี่ปีแล้วคะรำอันเรค่ะ
เฮีย นักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดอะไรคะ มาจากจังหวัดอะไรคะ อยู่อำเภออะไรคะ
30 กว่าปีแล้วนะคะสำหรับท่านอาจารย์ฉัตรเอกล่าล้ำนะคะ
สัมภาษณ์หน่อยว่าชาวศรีขอรภูมิเคยมาเที่ยวงานช้าง แบบนี้หรือเปล่าคะ
ครูใน
มากี่ทุกปีไหมคะ
อาจารย์รู้สึกไงบ้างคะสำหรับการแสดงปีนี้
ค่ะแล้วเป็นงี้มีเด็กๆช่วงมาตอนปิดเทอมน้องๆลูกๆได้มาด้วย ความสุขของการเที่ยวแบบ family นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะดีค่ะ สนุกดีค่ะ พาเด็กๆมา
เด็กๆชอบช้างไหม
ฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวไหมคะ
ชอบ ตัวไหนช้างตัวไหนชี้สิ เอากลับบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้ ชอบช้างไหมครับ ชอบ แล้วชอบช้างตัวไหนเวลาเล่นการแสดงเมื่อกี้ค่ะ ชอบ
ขอบคุณท่านอาจารย์ฉัตรเอกล่าล้ำเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อ๋อชอบตัวนี้อ๋อแสดงยุทธหัตถี ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาเที่ยวปีหน้าอีกเนาะ
Thank you very much for อาจารย์จักรเอกล่าล้ำ the expert from
มาไหม สัญญากันก่อน สัญญาครับ
Andrea
สัญญาโอ เค
and also he
เน่ารักมากๆเลย
to invite
ขอบคุณนะคะ
all of our guests coming to Surin province for today.
นี่เลยค่ะ ที่แสดงยุทธหัตถี นะคะช้างยุทธหัตถีก็ สวยค่ะ
That is very nice and also very special day for us, and very thank you very much for foreigner here.
From Japanese. Can you speak English? นี่จาก Japanese นะคะ จากญี่ปุ่นค่ะ ให้น้ำใจน่ารัก โอเค Let introduce. Can you speak English a little bit? A little bit. How do you feel about this the amazing Surin elephant round up for this show?
Yeah, it's fantastic.
Fantastic.
Many, many elephants.
Many elephant. You love elephant?
I love and so cute.
So cute. Okay, thank you. <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ชาวญี่ปุ่นตื่นเต้น
Thank you very much.
น่ารักช้างน่ารัก
I'd like to interview you where you from and how do you feel about Surin Festival today?
<laughs> จะ ให้แต่ว่ากลัว อร่อย
From Russia. Thank you very much นะครับนักท่องเที่ยวท่านนี้มาจากรัสเซียนะครับมา10 วันเพื่อที่จะท่องเที่ยวอย่าง
From Japanese, you're from Japan.
เต็มที่ที่สุรินทร์นะครับ Thank you very much and have a nice day.
Okay, let introduce.
Happy to see you coming.
<laughs>
Yeah. It's first
Thank you.
I would like to know about how do you feel about this.
time for me. Yeah, very exciting. Thank you very much.
I'm very exciting.
Yeah.
นี่ท่าน
Yeah.
I'm very fun.
อาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
Yeah. There are a lot of Japanese so elephant.
ไปที่
You love
ช้าง
elephant?
ช้างปีนี้สง่างามมากแล้วก็
Yes, my kids also love
มีความสมบูรณ์มากๆ
This is first time for visit the
เลยทีเดียวนะคะ เรา จะทิ้งบรรยากาศของความ
talent show.
elephant show, right?
สุขความประทับใจ
What I would like to know, this is first
นะคะ ให้ ทุกท่านได้
Yeah. It's first time.
time you visit
It's first
สัมผัสกันอย่างเต็ม
in Surin?
time for me.
อิ่มนะ คะซึ่ง
First time.
ต รงนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่
You stay in Bangkok.
Yes.
หาไม่ได้ง่าย
Okay,
ๆ
thank you.
จะมีเฉพาะงานแสดงช้างเท่านั้นนะคะ
Bye bye.
นี่แหละค่ะคือความยิ่งใหญ่ของงานแสดงช้างสุรินทร์ซึ่งเป็นงานระดับโลกนะคะชาวโลกรู้จักงานแสดงช้างเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
นี่เลยนะคะ การขึ้นช้างตรงนี้นะคะ อนุญาตให้ขึ้นตรงนี้ค่ะ
As you know that for
ในบริเวณนี้นะคะ
Surin Elephant Round Festival, now you can see that this event is in the world level.
ช้างน่ารัก ช้างน่ารักจริงๆ
And also everyone in all over the world who know about this festival. And once again, we would like to invite all of you to come to
น่ารักมากเลย
Elephant Round Festival and also what would like to advertise for this evening in the night time show.
น่ารัก
I also would like to invite all of you for the price ticket.
ช้าง
It's 300 baht. We said that.